สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้ครับผม นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องนะครับ อยู่เขื่อนครับพี่น้องนะครับ มาดักกุ้ง มายามกุ้ง เต้นกุ้งฝอยเฮา นี่ครับ ที่บ่าวมืดใส่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ มาสิมายามกันนะครับ หมานบ่หมานครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำแห้งพี่น้องนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดเขื่อนครับ น้ำก็เลยบ่หลายพี่น้อง น้อยๆ เดียวนั่นละ เฮาใส่ เฮาก็สิไปยามยามเช้าเด้อพี่น้องนะครับ หมานบ่หมานก็สิมาเบิ่งนำกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ สูตรอาหารปลาดุกเฮาคือเก่านั่นล่ะ ใส่แบบใดก็ได้ ถ้ามันมีกุ้งเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย เข้าดีพี่น้อง จวดจาดเลยพี่น้อง อ่ะ สิไว้อยู่เทิงก่อน โอ้ย มีแต่กุ้งเต้นพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวยามต่อเลยพี่น้อง ครับ หมานบ่หมาน หมานบ่หมานพี่น้อง โอ้ ได้ปลา โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย ได้ปลาอีกแล้ว เอ้า ปลากินหมดแล้ว นี่น้ำเขื่อนนะครับ ปกติก็น้ำเต็มเลยเลยพี่น้องนี่นะครับ เพิ่นปล่อยน้ำออกนะครับเนาะ น้ำก็เลยบ่หลายพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ที่เฮาดักกุ้งก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งพี่น้อง ใส่จำเลยบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ นี่ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละ เรียบร้อย มันมันมัน โอ้ กุ้ง เข้าดีพี่น้อง ตัวนี้เข้าดีเลยแหละ โถพี่น้อง มีแต่กุ้ง ใส่กุ้งก็มีแต่กุ้งเนาะครับเนาะ นั่น มีแต่กุ้งฝอยเต้นดองๆ เต้นดองๆ พี่น้อง นะครับ ยามต่อเลยพี่น้อง ยามต่อเลยครับผม นะครับ หมานบ่หมาน หมานบ่หมาน อ๋อ โอ้ย โอ้ ดักกุ้งก็ได้กุ้งเด้เนาะ นี่ครับ จวดจัดเลยครับ ไว้ทางฝั่งก่อน จวดจัดเลย มีแต่กุ้งพี่น้อง อากาศน้ำเขื่อนพี่น้อง น้ำแห้งเพิ่นปล่อยน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ สถานที่เฮาใส่ จวดจัดเลยพี่น้อง พยายามต่อเลยครับ หมานบ่หมานเนาะครับเนาะ หมานบ่ โอ้ นี่เข้าดีเลยพี่น้อง แจ๋วเลยครับ มันใส กุ้งใสมันก็เลยบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กุ้งน้อยๆ นะครับ บรรยากาศยามกุ้งเต้นพี่น้อง อากาศเย็นครับช่วงนี้นะครับ อากาศแปรปรวนพี่น้องนะครับ คือสิหนาวก็หนาว คือสิฮ้อนก็ฮ้อนเนาะครับเนาะพี่น้อง นะครับ มาพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ ได้ไป ได้ไป หมาน หมาน โอ้ ตัวนี้แจ๋วพี่น้อง เข้าดีเลยครับ นี่ก็ได้ กุ้งกำลังคักเลยเด้อพี่น้อง กุ้งเฮา ปั๊บ โอ้ย คักเลยแหละ เฮาใส่ประมาณ 20 ตัวเด้อพี่น้อง โอ้ย นั่น โอ้ย เต็มพี่น้องตัวนี้ จวดจาดเลยตัวนี้พี่น้อง โอ้ บักหลายคักเลยแหละ ทีเดียวพี่น้อง มันมีแต่กุ้งกับกุ้งเลย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง แจ๋วเลยมื้อนี้นะครับ สูตรอาหารเฮาคือเก่าเลยพี่น้อง สูตรอาหารปลาดุกนะครับผม นะครับ หมานบ่หมานมาเบิ่งอีกพี่น้อง เบิ่งอีก หมานบ่น้อตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย แจ๋วอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับ สูตรอาหารปลาดุกคือเก่านะครับ หมานอีกแล้ว โอ้ เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม เหลืออีกสี่อันพี่น้อง นะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมืดยามต่อนะครับผม นะครับ เอาพี่น้องฝากคลิปไว้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับ อยู่เขื่อนนะครับ ยามกุ้งเต้นคือเก่านะครับ รอชมคลิปหน้านะครับเนาะพี่น้องนะครับ ผม นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ